เพื่อนๆเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย ฟันดาบจริงฮะเฮ้ยดาบคู่ครับขอฟันหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ยฟันจริงอะ โอ้โห เฮ้ยไปเลย อืมเฮ้ยฟันอะ โอ้ my god โอ้โหกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวสล๊อตนะ วันนี้ผมกะจะทำ เก๋าโชว์โรม่า อี พี สิบเอ็ด นะเพื่อนๆ คือมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะ ของชายธรรมดาครับผมขอบคุณครับผมที่ติดตามนะเขามาคอมเมนต์บอกว่าทุนหนึ่งร้อยบาทขออยากให้พี่เล่น bet เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์กับ bet สี่บาทนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดเป็นเก๋าโชว์โรม่าให้ดูนะครับผม เริ่มที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะ อ่ะเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ผมขอเปิดเทอร์โบครับผมแล้วก็กดเองนะเพื่อนๆเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย ยัง ยังไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลย เฮ้ย เฮ้ยงงงว่ะ มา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 เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโคตรงงเลยยังยังยังพูดอะไรไม่จบนะเพื่อนๆ อือหือ ไป เฮ้ยดาบสองแล้วโอ้ยไม่ฟันเลยว่ะ ขอฟันให้ดีขอฟันให้ดี ต้องฟันแล้ว ดาบที่สามต้องฟันแล้ว เฮ้ยสวยนะเปิดถือว่าเปิดได้สวยนะครับผมโอ้โห อย่าว่านะอย่าว่าฟันนะโอ้โหตกใจหมดเลย สายไป อืมเฮ้ยฟันอีกแล้วเฮ้ยสองดาบแล้วนะเพื่อนๆ สองดาบแล้วนะ เฮ้ย ไม่ตีคืนด้วยโอ้โห อะไรจะขนาดนี้โอ้กูว่าแล้วต้องโล่ กำลังจะบอกว่าอะไรจะขนาดนี้นะ มามา ไอ้ดาบคู่ฟันไหม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยดาบรัวๆเลยเฮ้ย ครั้งที่สามนะเพื่อนๆ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยครั้งที่สามแล้วนะดะ มามามา เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆครั้งที่สี่แล้วนะเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหตีคืนโอ้โห สี่ดาบแล้วนะเพื่อนๆแต่เราเปิดได้ดาบรัวๆเลยมา นึกว่าจะฟันดาบที่ห้าเฮ้ยดาบคู่ครับขอฟันหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ยฟันจริงอะ โอ้โห เฮ้ยอะไรมันจะแตกหนาขนาดนี้วะเฮ้ย งงว่ะ มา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 สายย้ำที่เดิมอย่าบอกว่าฟันนะโอ้โห ไปเลย อืมเฮ้ยฟันนะ โอ้ my god โอ้โหกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ก็ โอ้โห เฮ้ย เจ็ดบาทห้าสิบสตังค์ ได้ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตังค์นะเพื่อนๆโอ้โหในคลิกเดียวนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพื่อนๆโอ้โห ถ้าไม่ได้อัดคลิปนี้ไปเล่นคุยโม้ให้คนอื่นฟังนี่เขาไม่เชื่อแน่นอนนะเพื่อนๆเราถือทุนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้โหสมบัติเก๋าโชว์แล้วมากจริง อ่าขออนุญาตนะผมขอเลื่อนเบ็ดดูนะถ้ามันมามันก็จะได้แตกเยอะๆนะเพื่อนๆจะได้ถอนเยอะๆนะ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงผมก็จะตัดตัดเศษแล้วกันก็ตามสไตล์ผมนะสำหรับคนที่ติดตามก็น่าจะรู้นะครับผม โอ้โห เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยฟันดีว่ะเฮ้ยต่อว่ะว่าไงว่าไง อือหือไม่มา เฮ้ยฟันโหดว่ะฟันโหดนะ สวยเฮ้ยฟันทุกรอบนะฟันทุกรอบนะต่อไหม อืมถือว่าโอเคเลยนะ bet bet สิบห้านะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ bet สิบห้านะครับ มันจะปั้นต่อได้ไหมวะ เมื่อกี้แตกอยู่ที่ bet เจ็ดบาทนะโอ้โห ฟรีไม่ฟรีว่ะขอขอบคุณชัยธรรมดาเนี่ยนะครับสำหรับทาง Facebook นะ ที่เขาคอมเมนต์มาอยากเห็นพี่เล่น bet เจ็ดบาทนะครับผมโอ้โหยังไม่ได้พูดเกินอะไรเลยนะ กำลังจะแบบ เฮ้ยถ้าวายแบบนี้ผมขออนุญาตปรับ bet นะเพื่อนๆ ถ้าถ้าวายสามมาแบบนี้ไม่เชื่อมผมต้องเปลี่ยนละ อ่า bet สามสิบนะ โอ้โหปาดแต่ไม่ต่อเหลือยี่สิบบาท อ่าลด bet นะ ขออนุญาตลด bet ครับ อืมไม่มา เอาไงดีวะ ผมขอ ดันละกัน ไหนๆก็มันมาขนาดนี้แล้วเนาะ ถ้ามันไม่มานะผมก็จะตัดที่ห้าร้อยนะเพื่อนๆ เอางี้ละกันอ่ะ เพราะว่า ช็อตแบบนี้โอ้โห ผม ผมก็ไม่เคยเจอนะแบบฟันฟันหนักขนาดนี้นะเพื่อนๆ โอ้โหตกใจเลยว่ะ พูดอะไรไม่ออกเลย หกร้อยเหมือนเดิม ไป อืมไม่มาผมขอเพิ่ม bet ครับผม bet หกสิบนะจะได้รู้กันเลย ไม่มา โอเค โอ้โหขอขอบคุณที่รับชมนะเพื่อนๆสรุปกันแล้วกันผมถือทุนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะ ได้หกร้อยไม่ถอนผมอยากสู้ต่อก็เอาความเป็นจริงนะเพื่อนๆเอาตามความเป็นจริงนะครับผม ผมขอถอนอยู่ที่ห้าร้อยแล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับเก๋าโชว์โรม่า EP สิบเอ็ด นะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ